กัดคอกันแล้วหนึ่ง ช่วยไหม จะช่วยดีไหม เอ้า ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อย ปล่อยคอกูนะ อย่าเชียว เอ้า ช่วยไม่ช่วย ช่วยไม่ช่วย เอ้า เอ้า แล่นขึ้นแล่นลงอยู่บัดนี้ เซาแม่สู อย่ากัดกัน เพิ่นนะ โอ้โห ตัวนี้ก็แบบกัดคอหนักอยู่นะ โอ้โห ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ โอ้โห มันไม่ปล่อย ไม่ยอมปล่อยอะ ทำยังไงดี ไอ้นี่มันตัวโตกว่า ไอ้ตัวนั้นมันตัวเล็ก เอามันก็ตายสิเธอ เอาปล่อย ไอ้ตัวนี้ โอ้โห ก็จะช่วยก็ไม่ช่วยเดี๋ยว ซ่อยกูแน่โส ซ่อยกูแน่ ว้าย คนมา คนมา วิ่งหนีดีกว่า เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เพิ่นนะ เพิ่นว่าเขาย้านเพิ่นเด้ จริงๆ เขาย้านคนพุ้น เอ้ย